รวมรถมือสอง jk แนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถบ้านนะคะ รถบ้านสภาพพร้อมใช้ค่ะ เอกสารพร้อมโอนนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ ผ่อนได้ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ คันนี้เป็น Honda City นะคะ รถปี สองพันสิบ ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีค่ะ สำหรับการจัดไฟแนนซ์นะคะท่านวางเงินดาวน์ ห้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท ระยะเวลาสูงสุดถึง เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ สนใจไปดูไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายโดยตรง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ รถอยู่ในตัวเมืองจังหวัดสกลนครนะคะทุกท่าน ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ท่านได้เลือกชมรถสวยๆกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าค่ะ แต่จะมีรายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิป เป็นข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดนะคะ สนใจเน้นเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ หรือท่านใดต้องการให้การสนับสนุนแอดมินและทางช่องของเรานะคะ ท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ได้เช่นกันนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ